สวัสดีค่ะ สุรีสุขใจเจริญกิจนะคะ รับผิดชอบทางด้านฝ่ายพัฒนาธุรกิจ คุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยค่ะ คุ้มภัยโตเกียวมารีนเนี่ยเป็นผู้นำในด้านของธุรกิจประกันภัยรถยนต์นะคะ แล้วก็จุดแข็งหนึ่งของเราก็คือในเรื่องของการบริการด้านสินไหมรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ในด้านของธุรกิจประกันภัยรถยนต์เนี่ยคุ้มภัยโตเกียวมารีนก็จะมีประกันที่หลากหลายนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าในทุกๆความต้องการ นอกจากนั้นอย่างที่เรียนไปแล้วว่า ในเรื่องของการบริการสินไหมรถยนต์ของเราที่มีความเป็นมืออาชีพและมีประสิทธิภาพ เรามีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นศูนย์ซ่อมนะคะหรืออู่ในเครือของเราเนี่ยเป็นจำนวนมาก รวมถึงสาขาของเราเองก็มีครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทยค่ะ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทนะคะสร้างในเรื่องของวัฒนธรรมการทำงานในเรื่องของการยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะคะ จะเห็นได้จากการที่เราเนี่ยทำแบบสอบถามถึงตัวแทนนายหน้าที่ทำธุรกิจกับบริษัทมาเป็นระยะเวลา 2 ปีต่อเนื่องนะคะ ปรากฏว่าคะแนน NPS score ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะคะจาก 37.7% ในปี 2021 เพิ่มขึ้นเป็น 59.9% ในปี 2022 ซึ่งเป็นผลจากการทำงานที่ทุ่มเทร่วมมือกันของพนักงานทุกคนในองค์กรค่ะ จากการที่เราเป็นผู้นำนะคะในด้านของ ประกันภัยรถยนต์ในประเทศไทย จำนวนรถยนต์ใหม่เนี่ยนะคะที่เข้ามาเป็นลูกค้าเราและจะต้องผ่านการตรวจสภาพก่อนการรับประกันภัยเนี่ย โดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยมีประมาณ 10,000 คันนะคะ โดยวิธีการปัจจุบันที่เราใช้อยู่ ก็คือเราก็ส่งพนักงานตรวจสภาพของเราออกไปนะคะพบกับลูกค้าตามสถานที่วันและเวลาที่ลูกค้านัดหมาย ปัญหาที่เราพบนะคะในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่าจะมีลูกค้าบางกลุ่ม ซึ่งใช้รถตลอดเวลานะคะเดินทางไปทั่วประเทศ บางครั้งเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล การที่เราจะนัดเวลานะคะหรือส่งเจ้าหน้าที่ออกไปเนี่ยบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ยาก ประกอบกับช่วงโควิด -19 นะคะ ลูกค้าเองเนี่ยมีความกังวล ในการที่จะพบกับคนแปลกหน้าให้เข้าไปในบ้านหรือสถานที่ที่เขานัดหมาย อีกทั้งตัวเราเองเนี่ยอยากจะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในการรับบริการกับเราในทุกๆด้าน เราจึงทำงานร่วมกับทาง AppMan เพื่อพัฒนา solution ให้ตอบโจทย์ในการทำงานเรื่องนี้ ซึ่งเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ของธุรกิจประกันวินาศภัย ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะในการพัฒนาเครื่องมือที่เราเรียกว่า AppMan E-Inspector ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจสภาพรถยนต์แบบออนไลน์ 100% ผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยที่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาในช่วงของการตรวจสภาพรถผ่านระบบ video conference ถ้าเราเปรียบเทียบในส่วนของวิธีการตรวจสภาพแบบเดิมนะคะ เราก็จะต้องนัดหมายกับลูกค้าแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบ นั่นหมายถึงมันมีต้นทุนในการดำเนินงานที่เกิดขึ้นนะคะ พอเราเปลี่ยนมาใช้ในทางด้านของ AppMan เนี่ยเราจะใช้เวลากับลูกค้าเนี่ยไม่นานเพียงประมาณไม่เกิน 15 นาทีโดยเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบลูกค้าในลักษณะของการพบกันซึ่งหน้า แต่การให้บริการก็ยังคงมีความปลอดภัยในเรื่องของ Security อีกทั้งการที่ลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่สบายใจหรือมีความกังวลในการที่จะพบกับคนแปลกหน้าในช่วงโควิด เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเข้ามาช่วยในการทำงานของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพและให้การบริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากโจทย์ที่เราตั้งไว้นะคะว่าเราอยากที่จะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าของเราในทุกๆด้าน และหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการตรวจสภาพรถ AppMan Inspector จึงเข้ามาช่วยตอบโจทย์ของเรา อย่างที่เราได้เรียนไปตั้งแต่ต้นในส่วนของปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของเวลาที่นัดกับลูกค้าที่ยาก ลูกค้าใช้รถอยู่ตลอดเวลา รวมถึงลูกค้าเองบางท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ มีความสนใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ให้บริการกับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนั้นเองเนี่ยคุ้มภัยโตเกียวมารีนก็ยังสามารถที่จะบริหารทรัพยากร แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญในการทำธุรกิจในปัจจุบันค่ะสำหรับทั้งลูกค้าและก็คู่ค้าของเราในทุกๆช่องทางนะคะ หากคุณคิดถึงประกันวินาศภัยให้นึกถึงคุ้มภัยโตเกียวมารีนค่ะ